นะครับ ถ้าเราได้ติดตามข่าวนะครับ คนจีนเนี่ยจะรวยสวนกระแสโควิดเยอะมากนะครับ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีระดับพันล้านนะฮะ ที่อายุน้อยนะฮะ จีนเนี่ยมีมหาเศรษฐีพันล้านเพิ่มขึ้นอาทิตย์ละอย่างน้อย5คนนะครับ เอามาดูตัวอย่างนะฮะ ก็ จีนจะครองแชมป์ นะครับ มหาอำนาจทางเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของโลก ก็คงไม่ไกลนะ คงไม่ไกล เราก็ลองติดตามดูแล้วกันนะ ไม่เกิน5ปีนะ ผมก็มองว่า จีน นะครับ ส่วนใหญ่ก็อายุต่ำกว่า 40 นะ ตอนนี้นะครับ วัยรุ่นพันล้านในจีนเยอะมากนะครับ ก็ เขาทำอะไรกันนะ เขาทำ ไฮเทคโนโลยี เขาทำ TikTok อย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่เรารู้กันเนี่ย TikTok นี่เป็นแอปยอดฮิต ของจีนแล้วก็ของทั่วโลกไปแล้วนะครับ นะ เจ้าของก็รวยไปนะครับ จางอี้หมิงนะฮะ วัย 37 ปีนะฮะ มีมูลค่าทรัพย์สิน 20,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ เจ้าของ TikTok นะ บิลเลียนแนร์อายุต่ำกว่า 40 ปี หยาง ฮุยเยียน ตระกูลอสังหา อันดับหนึ่งของจีน อันนี้เขาทำอสังหานะครับ 30,000 กว่าล้านดอลลาร์ หยางขึ้นแท่นผู้หญิง รวยที่สุดในเอเชีย หลังได้รับโอนหุ้น 70% จากพ่อก่อนนำบริษัทเข้าตลาด เมื่อปี 2007 จากนั้นก็นำทัพบริหารธุรกิจเต็มตัว กลายเป็นเจ้าแม่อสังหา แห่งดินแดนตอนใต้ แผ่อิทธิพลไปทั่วมณฑลกวางตุ้ง ซึ่งเป็นศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีไฮเทค การค้าระหว่างประเทศและอุตสาหกรรมการผลิต นะ จางเจ๋อเทียน ก็มหาเศรษฐีพันล้านอายุ 24 ปี หลิวชิงตงผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ JD ทรัพย์สินทะยานขึ้น100 กว่าเปอร์เซ็นต์ 20,000 กว่าล้านดอลลาร์ ธุรกิจเติบโตก้าวกระโดด อีคอมเมิร์ซในจีนนะก็เป็น JD เป็นผู้นำแฟชั่นไฮเอนด์หนีจากความเป็นโชห่วยของอาลีบาบา และยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของจีน ตัวอย่างอีกหนึ่งคนที่รวย หลีเชียง เจ้าพ่อรถไฟฟ้าจีน วัย 39 ผู้ได้รับขนานนามว่าเป็นอีลอน มัสก์แห่งแดนมังกรนะครับ ก็จะสังเกตว่าจีนเนี่ยรวยสวนกระแส มีมหาเศรษฐีพันล้านเพิ่มขึ้นอาทิตย์ละอย่างน้อย 5 คนนะในช่วงโควิดนะครับ เขาก็ทำช่องทางออนไลน์นะฮะ ก็มีอสังหาบ้างนะครับ แล้วก็น่าสนใจนะครับที่เราจะแกะรอยแล้วก็ทำตามนะครับนะถ้ามีข่าวสารอัปเดตผมก็จะมาแชร์เล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ